สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิตนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มาด้วยความสดใสทรงพลังเหมือนเดิมแล้ว <laughs> สิ่งที่ได้เรียนรู้จากเมื่อวานค่ะทุกคนเนาะถ้า เช้าวันไหนเนาะถ้าเกิดเราเริ่มด้วยแบบอารมณ์แบบไหน <laughs> มันก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ ในตลอดทั้งวันถ้าเราไม่สังเกตแล้วก็ไม่ปรับเปลี่ยนอารมณ์เนาะ เราก็เห็นว่าเอ้ยมันก็มีเรื่องให้เราไม่สบายใจเนาะในที่ทำงานเนาะแต่ก็ไม่เยอะเราจับทันเนาะแล้วตอนหลังค่ะเราก็เปลี่ยน ระดับพลังงานเราใหม่ค่ะทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีแล้วก็โฟล์กลับมาดังเดิมเนาะแล้วก็มันทำให้นุชได้ตกตะกอนในเรื่องของอะไร ในเรื่องของ ว่าแค่กลับไปทบทวนเนาะแค่ก่อนนอน <laughs> แค่ก่อนนอนเนาะเรามีความกังวลในบางเรื่องค่ะทุกคนเนาะมันก็เลยส่งผลให้ตอนเช้าอ่ะมันมีความไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่าเนาะแล้วเกิดอาการขี้เกียจอย่างที่บอกทุกคนเนาะ อันนี้ก็จำไว้เป็นบทเรียนค่ะทุกคน <laughs> ก็บอกแล้วนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราอะค่ะถ้าเกิดเรามันสังเกตกลับมาเรียนรู้จากตัวเองเนาะเราจะรู้แล้วพอรู้อะไรเสร็จเราก็จะไม่ทำ <laughs> ทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะพอเวลาที่มีเรื่องอะไรเนาะที่มันทำให้เรากังวลใจอ่ะนุชรู้เลยว่าเฮ้ยไม่ได้อย่าแบบเราจะต้องรีบเคลียร์เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหายใจ848หายใจเข้าลึกยาวช้า เคลียร์พลังงานไปค่ะทุกคนนะ แล้วก็มาทำจิตใจให้ ผ่อนคลายโล่งเบาสบายให้ได้นะคะทุกคน <laughs> มันมีทริคหลายอย่างอะที่จะทำแบบบูสต์พลังงานเรามีหลายอย่างมากเลยทุกคนเนาะ เอาแค่นี้ก่อน <laughs> ทุกคน แล้วคราวนี้ใช่ไหมทุกคนหลังจากที่เราบูสต์พลังงานกลับมาเราก็รู้สึกว่าตอนเย็นอะหลังเลิกงานนะทุกคน เจอเหรียญ1 บาทตกที่พื้น รีบเก็บเลย <laughs> รู้สึกว่าเป็นความโชคดีค่ะทุกคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยเจอเหรียญตกแบบนี้มานานแล้วเป็นความโชคดี ทุกคน <laughs> เห็นไหมอันเนี้ยมันเป็นความเชื่อเนาะ ถ้าเกิดเราให้แบบความเชื่อหรือความหมายเนาะแบบไหนกับสิ่งไหนอ่ะเราอ่ะจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าอ่ะถ้าเกิดเป็นความเชื่อเนาะนุชก็เลยไปไถไว้ไปไถ ในอากูนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเจอเงิน1 บาทเนี่ยตกที่พื้นน่ะความเชื่อสมัยก่อนเขาเป็นแบบไหนเนาะ ความเชื่อเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นความแบบไม่ดีอย่าไปเก็บเป็นความโชคร้ายไม่ดีนู่นนี่นั่นทุกคน เอาไง ถ้าเกิดคุณคิดแบบนั้น <laughs> คุณก็จะไม่เจอความโชคดีเลยเนาะแต่นุชเลือกที่จะเชื่อว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยที่นุชเจอมันคือความโชคดีในชีวิตทุกคนแล้วก็อะไรเงินน่ะทุกคนเงิน1บาทอ่ะถ้าเกิดเรายังไม่สำนึกรู้คุณหรือเห็นคุณค่าแค่เศษเหรียญหรือเงิน1บาทอ่ะ แล้วไอ้เงินก้อนโตๆมันจะมาในชีวิตเราไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราได้เรียนรู้หรือเราได้ฟังเนาะจากคนที่ เขามีเงินเนาะเขามั่งคั่งเนาะเขาก็เริ่มนี่แหละค่ะทุกคนเนาะเริ่มจากการที่ให้เราอ่ะสำนึกรู้คุณหรือเห็นคุณค่าของเศษเหรียญเศษสตางค์ที่เราไม่เห็นคุณค่าทุกคน เนี่ยนั่นก็เป็นเนี่ยความคิดความเชื่อของเราอ่ะมันสำคัญเนี่ยสิ่งที่นุชจะบอกไงนุชก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโคตรเป็นความโชคดีเลยอ่ะที่นุชเจอเหรียญ1บาทอะไรเงี้ยนุชก็แบบเก็บขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ มันก็มีเนาะมีคนแบบนั่งตรงฝั่งข้างก็มองเนาะมองว่ายายคนนี้ทำอะไรอะไรเงี้ยแต่เราไม่สนค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือความโชคดีของเราอ่ะพอเราเชื่อว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราคิดเราเชื่อแล้วให้ความหมายแบบไหนสิ่งเหล่านั้นนะมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราแล้วก็มันเป็นทุกเรื่องค่ะทุกคนเนาะ ก็อย่างที่เขาจะบอกเนาะว่าไม่ว่าเราจะเจอในเรื่องไหนอะทุกคนถ้าเกิดเราให้ในมุมมองที่ดีอะทุกคนเห็นปะสิ่งแรกเลยจิตใจสบายเห็นปะมีความสุขเบิกบาน แล้วทำไมอะเราจะไม่เลือกให้ความหมายดีๆเนาะกับทุกเรื่องในชีวิตของเราล่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่ <laughs> อยากให้ทุกคนได้คิดได้ตระหนักเนาะ เพราะเรื่องทุกเรื่องอะทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะมันไม่บังเอิญหรอกเนาะมันมาให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้ว สำคัญก็คือเราจะเลือกให้ความหมายยังไงเนาะ ให้ความหมายที่เป็นบวกเข้าไว้ค่ะชีวิตปลอดภัยและชีวิตก็ดีด้วยจิตใจก็ดีจิตใจก็สบายค่ะทุกคนเนาะ หรือแม้แต่วันนี้รถติด <laughs> ทุกคนรถติดข้างหน้าโอ้ติดยาวเลย อารมณ์เสียแล้วได้ประโยชน์ไหมไม่ได้ประโยชน์ทุกคนแต่ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยขอบคุณนะในวันที่รถติดเนี่ยฉันก็ยังมีแบบรถนั่งสบายๆไม่ต้องไปเบียดแออัดฉันมีคนขับรถข้างๆให้ด้วยอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะก็วันนี้ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีเนาะกับการใช้ชีวิตค่ะทุกเรื่องในชีวิตของเราค่ะจะดีจะร้ายอะค่ะอยู่ที่เราหมดเลยในการให้ความหมายเนาะกับสิ่งเหล่านั้นค่ะถ้าเกิดเราให้ในแง่บวกแง่ดีเนาะเราก็จะพบเจอแต่สิ่งดีๆตามที่เราคิดเราเชื่อนะคะอันนี้ฝากไว้ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ